นั่งแบบไหน อย่าออกไปไกลนะมึง อย่าออกไปไกลนะมึง เข้ามา เข้ามา อย่า
มันยังไม่ทันได้ไปเลย
จะให้มาเดออกข่าวนะว่ากระเทยกระเทยแก่ตกน้ำน่ะ
เอามาเอามาเอามา น้องเฟิร์น
เฟิร์ส
น้องเฟิร์นไม่เอาออกไป
อันนี้ เออกระเราเข้า แม่ แม่ แม่
เฟิร์นเอาเข้า
แยกได้คือเขา อ่ะเธอลองลองไม่จับ
อ่า อ้าชน จิงโจ้ว่ายน้ำไม่เป็นลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูเรือนี่ก่อนมานั่งเรือนี่ก่อน
น้องหลินน้องหลินต้องไปทางโน้นนะลูก
มานั่งเรือนี่ก่อนมานั่งมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวมัดอันนี้ก่อน นั่งนี่ก่อนนั่งก่อนเอาพายเรือแล้วนั่งลงนั่งลงพายเรือพายเรือนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนเออนั่งลง
ทะเลทะเล
เออนั่งนั่งพายดูดีมันไปหรือเปล่า
พายน้องพายเป็นไหม เออ
เอาพายดูดีพายแล้วเอาเรือพายยังไงไม้น่ะ
สนุกอ่ะโอเค
มืดอ่ะ
มืดใช่ไหมทางนี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันมืดไม่เป็นไรเดี๋ยวแต่งเอา
พายไหวไหม
ปลาปลาปลา
ดีกว่า
น้องไปเอาของน้องสี่อันเล็กนะ น้องเอาอันใหญ่ไม่ได้
น้องอังเล็กนะลูก
น้องเอาอันใหญ่ไม่ได้ น้อง อย่าจะอย่าจะฉีกเลย บรรยากาศตอนกลางคืนของหาดคำสมบูรณ์นะครับทุกคน
ของกินสั่งตลอด ยังไม่เปิดจัดการจ้าแม่
แล้วนะครับตอนนี้ก็เตรียมตัวไปกินหมูกระทะ ข้างนอกกันเดี๋ยวจะเอาลงไปด้วย เพราะผมมันยังไม่แห้ง ให้ผมแห้งก่อนสระผม <laughs> นี่นะครับก็จะเป็นชายหาดตอนกลางคืน
ไม่เคยเข้าใจ เพลงมีแต่ความหมายดี ขอบคุณ
เราก็จะมีเพื่อนร่วมทริป
พี่เปิ้ลถ่ายรูป
อยู่หนึ่งกลุ่มนะครับ กลุ่มสาวๆมาจากไหนไม่ทราบเหมือนกัน
ไปลบตัวนั้นออกก่อน
เราก็เดินมา <coughs> เดินมาตรงหาด เขาสั่งหมูกระทะมากินร้านนี้หมูกระทะนะครับ ตอนคืนก็จะเงียบสงบ สบายสบาย หมูกระทะปะปุ
มีกา
หมูกระทุปรุประ ของทะเล สั่งเขาที่ร้านได้เลย
อามูคือมันอยู่นะ
นี่เราซื้อมา โอเค เจนี่ตรงนั้นห้องพักนะครับ
เออมันเป็นมันเป็นทักษะอยู่แล้ว ก็เห็นหมอมาแล้วค่ะ
ก็ปิดเลยค่ะก็ปิดเลยเดี๋ยวจะเช็คดูเขาต้องเช็คดูอยู่แล้ว กินเสร็จก็ขึ้นห้องนอนแล้วนะครับวันนี้และพรุ่งนี้ตอนเช้า เรา ก็จะตื่น มารวมตัวกับกับพวกเด็กๆอีกทีหนึ่งนะครับ ครับพรุ่งนี้เช้าเจอกัน